นี่แหละครับที่เรียกว่าชีวิตแบบธรรมชาติ และตอนนี้ผมอยู่ที่ Lake Paradise The Deco บางนาครับ โอ้โห นี่ต้องบอกเลยนะ นี่คือชีวิตกลับมาสู่ความเป็น basic จริง ๆ เลยนะครับ จะลองพายเรือแบบผมดูไหมครับ หรือปั่นจักรยานน้ำแบบนี้ หรือจะนั่งชิลๆดูบรรยากาศเป็นพระเอก MV สักแป๊บหนึ่งอย่างที่ผมเป็นอยู่ในตอนนี้ครับ โอ้โห บรรยากาศแบบนี้ที่นี่ใช่เลย ชีวิตนะคุณผู้ชมครับเห็นไหมครับ ผมมีความสุขแบบนี้ ผมต้องให้คุณมีความสุขเหมือนผมครับ สวัสดีครับ ผมแอนดี้ เขมพิมุกครับ กับ Home Buyers Guide ทำเลไหนเด่นโครงการไหนดีแอนดี้จะพาคุณมาพักผ่อนหย่อนใจ ไม่ได้อยู่ไกลเลยครับ แค่บางนานี่เองนะครับ และวันนี้ครับ ผมจะพาคุณมาดูโครงการที่เขามีทั้งบ้านแฝดทาวน์โฮมสวยๆโครงการดีๆ และบอกเลยว่า ท่านเจ้าของเขาอะอย่างนี้ใจดีใจกว้างน่ารักมากๆ ถ้าพร้อมกันแล้วไปพบกับเธอเลยครับ กับ The Deco บางนา Let's go เป็นความบังเอิญที่ฉันก็อยากมีใคร เข้ามาเติมเต็มรักร่วมสุขกันไป สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ คุณแป้ง
พี่แอนดี้
I know you
โอ้ยจำได้ด้วย
<laughs> จำได้ เดี๋ยวก่อนนะ ประมาณ 3-4 ปีไหม
4 ปีแล้วค่ะ
โอ้ my god ตอนนั้นเนี่ยเจอที่คอนโดแถวรัตนาธิเบศร์
ใช่แล้วค่ะ คอนโดดีคอนพามรัตนาธิเบศร์ค่ะ
นี่ไงและวันนี้โอ้ตอนนั้นอยู่แนวสูงแต่วันนี้
ใช่ค่ะ แนวราบ
แนวราบแล้วนะครับ วันนี้ต้องบอกว่าคุณผู้ชมครับ นี่คือท่านเจ้าของนะคะ <laughs> นะครับวันนี้ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่ง
<laughs> เขินเลย
เพราะว่าต้องบอกว่าชีเนี่ยนะทำอะไรทำจริงจัง ออกมาต้องสวยและต้องโดนใจ
ต้องโดนใจแน่นอนค่ะ
กับโครงการคะ
แต่เด็กขั้วบางนาค่ะ
The Deco บางนานะครับ โอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าผมบอกเลยนะ
ค่ะ
ใครที่กำลังมองหาบ้านแฝด
ทาวน์โฮม
ทาวน์โฮม
อาคารพาณิชย์
อาคารพาณิชย์
ต้องที่นี่เลยค่ะ
และตอบโจทย์โดยส่วนกลางที่ใหญ่มหึมา
อืมไปดูไปแล้วใช่ไหมคะ
และ lakeside ที่อยู่ด้านหลัง
โอ้สวยไหมคะ
โอ้ยวิวทะเลสาบ เมื่อกี้ลงไปพายเรือ
โอ้ย
ปั่นจักรยานเป็ดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยฟินเลย
สุดยอดมากมีความสุขมากเลยคุณผู้ชมครับ ก็นี่ก็ถือว่ากลับมา back to basic เหมือนกันนะ
ค่ะ
เพราะว่าสังเกตว่ารอบๆนี้เป็นธรรมชาติซะส่วนใหญ่เลย
ใช่แล้วค่ะ
เนาะ
ค่ะ
อ่ะวันนี้แน่นอนครับสำหรับโครงการใหม่ของเราเป็นยังไงกันบ้าง
คอนเซปต์ของโครงการเดโคบางนานะคะ เราจะเน้นรูปทรงเรขาคณิตเป็นหลักค่ะ อย่างเช่นเส้นตรงนะคะ ความยาวของเส้นตรงเนี่ย
ครับ
ก็จะช่วยให้บ้านนะคะ ดูโปร่งมากขึ้นค่ะ สร้างบรรยากาศที่ดีในการใช้ชีวิตในทุกๆวันเลยค่ะ
แหม
โอเคค่ะ
ไอเดียใช้ได้เลยทีเดียวครับ อยากเห็นแล้ว
ค่ะ
นี่ต้องบอกว่าคุณผู้ชมครับ ข้างหลังนี้ก็คือเป็นส่วนของคลับเฮาส์
ใช่ค่ะนี่คือคลับเฮาส์เลยค่ะ
ดูเลย โอ้โห ดูสิ แน่ลวดลงลวดลายนะ ตัดด้วยไม้ข้างในนะ สวยเลยนะ
สวยใช่ไหมคะ
สวยมากๆ และเป็นอันนี้คือสระว่ายน้ำใช่ไหมเอ่ย
ค่ะ ค่ะนี่จะเป็นสระว่ายน้ำแล้วก็มีฟิตเนสนะคะ
มีฟิตเนสด้วย
มีฟิตเนสด้วยค่ะ
และมีอะไรอย่างอื่นอีกไหมฮะ
มี co-working space ด้วยค่ะ
ดีว่าเข้าไปดูไหม
ค่ะไปค่ะ
เราจะได้แบบว่าเห็นแบบพาคุณผู้ชมไปดูแล้วว่าที่เนี่ย ทุ่มกับตรงนี้เยอะมากๆ ได้ข่าวมา
ใช่แล้วค่ะ
อ้าวไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ
ค่ะเชิญค่ะ
เชิญครับไป โอ้โห คุณแป้ง ใหญ่มาก
เป็นไง ขอบคุณค่ะ
ครับ โอ้แล้วดูสระว่ายน้ำสิ
เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ
ครับ
ยาว 12.5 เมตรค่ะ
โอ้ยโอเคว่ายมีเหนื่อยนะ ไปกลับไปกลับ10 รอบเนี่ย
ค่ะเหนื่อยแน่นอนค่ะ
เหนื่อยแน่นอนและสังเกตได้เลยว่าจะมีทั้งสระผู้ใหญ่เนาะแล้วก็สระ
แล้วก็มีสระเด็กด้วยค่ะ
แบ่งกัน อันนี้กิจกรรมก็สามารถทำร่วมกันในครอบครัวได้โอ้ยฟิตเนสห้องใหญ่เริ่มเลย
ทำร่วมกันได้ค่ะ ไปดูไหมคะ
ไปดูสิครับ ขออนุญาตนะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับไป
เชิญค่ะพี่แอนดี
โอ้โห
้
this is my home
เชิญลองไหมคะ
อุปกรณ์อย่านะ ผมเริ่มแล้ว non stop ไม่ได้นะ
เพราะว่าลู่วิ่งนี่คือแบบจัดเต็มมากเลยค่ะ
สุดยอดครบหมดนะคุณผู้ชมครับ
ครบหมดเลยค่ะ
จะยก weight จะเล่น cardio
ได้หมดเลยค่ะ
burn อะไรได้หมดเลย และพื้นที่ตรงนี้จะเล่นเป็นโยคะก็ได้ เพราะมี
โยคะได้ค่ะมีเสือให้ด้วยค่ะ
mat ไว้ให้ด้วยนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย
ค่ะ
หมดแล้วยังฮะ
ยังไม่หมดค่ะยังมี co-working space ใหญ่มากๆค่ะไปดูไหมคะ
เอาจัดสิครับผม
เชิญคะ
เชิญครับผม่ โอ้โห ดูสิ เข้ามานั่งทำงานทำการบ้านสบาย
ทำได้หมดเลยค่ะมี Wi-Fi ให้ด้วยนะคะ
นะเหรอโอ้สุดยอดเลยนะครับก็อย่างที่บอกไปว่าซื้อบ้านอย่างเดียว
ใช่ค่ะ ดี
no
ใช่ค่ะ
ต้องมา take บรรยากาศส่วนกลางเขาบ้างและนอกเหนือจากตรงนี้แล้ว
แน่นอน
Clubhouse เนี่ย
ค่ะ
คุณแป้งครับ มีอะไรอย่างอื่นที่เป็นไฮไลท์บ้าง
มีสวนส่วนกลางขนาดใหญ่ค่ะอยู่ตรงกลางโครงการเลยค่ะ
โอเค
ก็คือส่วนของเรานะคะแบ่งโซนอย่างชัดเจนนะคะไม่ว่าจะเป็นโซนบาสโซนสนามเด็กเล่นนะคะซึ่งตอบโจทย์สำหรับบ้านที่มีเด็กค่ะก็คือตรงพื้นที่สนามเด็กเล่นนะคะจะมีสีสันนะคะเสริมสร้างพัฒนาการ IQ แล้วก็ EQ ของน้องๆค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ยังสนุกไปในตัวอีกด้วยค่ะ
ดีเลยอ่ะนั่นหมายความว่าเหมือนกับคุณแป้งก็คือมองไปแล้วว่าอยากให้แบบคุณพ่อคุณแม่
ใช่
คุณลูกแล้วก็รวมไปถึงข้างบ้าน
ค่ะ
คนที่อยู่ในละแวกบ้านของเราในหมู่บ้านเนี่ยให้มาจอยกัน
ค่ะ ค่ะ ได้เป็น community ค่ะเป็นมาอยู่ด้วยกันค่ะ
ดีมากเลยทีเดียวครับอ่ะอันนี้ทั้งหมดแล้วเนาะ
ยังไม่หมดค่ะ
อะไรเอ่ย
ยังมีโซนสัตว์เลี้ยงด้วยค่ะก็คือเราออกแบบมาเป็นตรงพื้นนะคะมันจะเป็นรูปหมาด้วยก็คือแบบออกแบบมาเพื่อคนรักสัตว์โดยเฉพาะเลยค่ะยังไม่หมดนะคะยังมีมุมนั่งชิลอีกค่ะก็คือหลังจากการทำงานนะคะก็สามารถมานั่งชิลตรงนี้นะคะดีต่อใจสุดๆเลยค่ะ
สูดบรรยากาศนะ
ใช่ค่ะ
โอโซนดีๆอยู่ตรงนี้แล้ว
อยู่ตรงนี้นี่เองค่ะ
นะครับแล้วก็บวกกับอย่างที่ผมบอกไปคุณผู้ชมครับว่าตอนต้นรายการพี่ก็ได้ไป
ค่ะ
สัมผัสกับ lakeside มาเรียบร้อย
โอ้ Lake Paradise ค่ะ
ชอบมาก
แป้งก็ชอบมากๆเลยค่ะ คือลมมันเย็นแบบสบายแบบร่มรื่นสุดๆเลยค่ะ
เนาะเนาะ อ่ะเดี๋ยวเราต้องไปดูบ้านกันแล้ว
วันนี้นะคะแป้งจะพาไปดูบ้านตัวอย่างนะคะ เป็นบ้านแฝดค่ะ Let's go ไปค่ะ
ดี ไปกันเลยสิครับมา
ค่ะเชิญค่ะ
นี่เลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะเห็นอะไรนี่ไหมคะ
โอ้โห นี่ไงลายเส้นที่หนูบอกไง
ใช่แล้วเส้นตรงนะคะ ก็คือความยาวของเส้นตรงเนี่ยจะช่วยทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งมากขึ้นค่ะ
นี่ไงโอ้โหสวยเลยนะสีอย่างนี้นะ อีก10 ปีก็ยังดูใหม่อยู่
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรีบซื้อวันนี้แล้วค่ะ
ถูกไหมครับ นั่นไงนั่นไงงั้นเดี๋ยวเราต้องพาคุณผู้ชมเนี่ยเห็นแล้วต้องตาต้องใจต้องรีบมาเลยนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยต้องให้บอกสักนิดหนึ่ง
<laughs> ค่ะ
detail เกี่ยวกับบ้านหลังนี้
ได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะเป็นบ้านแฝดค่ะ ชื่อ Space นะคะ มีเนื้อที่ 37.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 155 ตารางเมตรค่ะ
ครับผม
หน้าบ้านนะคะคือกว้างมากๆเลยค่ะ กว้างถึง 10 เมตรเลยนะคะ
ว้าว10 เมตร
ใช่ค่ะ สามารถจอดรถ 2 คันได้สบายๆ รถคันใหญ่ได้เลยค่ะ
ย้ำอีกทีนะคุณผู้ชมครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่บ้านแฝดนะไม่ใช่บ้านเดียวแต่ feeling แบบบ้านเดียวเลยอะ
ใช่ค่ะ ให้ความเป็นบ้านแฝดแต่ให้ความรู้สึกเหมือนบ้านเดี่ยวเลยค่ะ
นั่นไงเลยครับ
พี่แอนดี้สังเกตไหมคะ บ้านแฝดของเรานะคะ พื้นที่เนี่ยจัดเต็มแต่บ้านเนี่ยไม่ติดกันเลยนะคะ
โอ้มีอ๋อนี่พื้นที่ space นี่คือเป็นอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ ไม่ติดกันค่ะ
อ๋อก็คือจะเป็นกำแพง
ค่ะ ให้ความรู้สึกที่เป็นส่วนตัวมากขึ้นค่ะ
ขั้น มีการแบ่ง space คล้ายๆเป็นความรู้สึกบ้านเดี่ยวเลย
ใช่ให้ความรู้สึกบ้านเดี่ยวเลยค่ะ
คราวนี้เห็นพื้นที่ข้างนอกแล้วใหญ่ข้างในเป็นยังไงฟังก์ชัน
ก็ใหญ่เหมือนกันค่ะ 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ
4 ห้องนอนเลยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
แบบใหญ่ๆเลยนะสบายๆนอนแบบเต็มที่เลยนะ
ใหญ่เลยค่ะ เต็มที่เลยค่ะ
ผมว่าเราเข้าไปดูกันดีกว่า
เชิญค่ะ
มาเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
เดินเข้ามานะฮะในส่วนของ ใต้อาคารที่จอดรถของเรานะครับนี่ใหญ่นะ
ใหญ่มากๆเลยค่ะ
ดูสิ ถึงนี่ถึงนี่เลยใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ยโอเคเลยนะคะบ้านตัวอย่างของเราก็จะปลูกต้นไม้ให้ดูนะทำ step ให้ดูนะครับ
ค่ะแต่ของจริงก็คือจะใหญ่ๆเลยค่ะ
โล่งเลย
โล่งเลยค่ะ
นะครับส่วนตรงนี้เป็นยังไงครับ
ตรงเฉลียงตรงนี้นะคะ ก็คือแถมมากับบ้านเลยค่ะ ให้ด้วย
โอ้ ปูกระเบื้องให้อย่างนี้เลยใช่ไหมครับลายนี้เลย
ปูให้เลยค่ะ
ดีจังเลยอ่ะโอเคเชิญเลยครับ
เชิญเลยค่ะ
มาขออนุญาตนะ
เชิญเลยค่ะ
อ๋อเป็นบานสไลด์3 ตอน
เป็นประตูบานสไลด์3ตอนค่ะ คือสะดวกต่อการใช้งานสุดๆเลย
โอเค
ที่สำคัญประตูเนี่ยนะคะ ก็คือ 2.3 เมตรค่ะ
โอ้
ก็คือทำให้บ้านเนี่ยดูโปร่งโล่งสบายด้วยนะคะ
น่ารักจังเลยอะบ้านอะ
ใช่ ปกติประตูเนี่ยสูงแค่ 2 เมตรนะคะ แต่ที่นี่คือสูงพิเศษ 2.3 เมตรค่ะ
เพิ่มขึ้นไปอีก
ใช่
เพราะส่งเลขาคณิตเชิญเลยค่ะ
<laughs>
เข้ามาสู่ในตัวบ้านของเราแล้ว Space นะครับผมโอ้เข้ามาแล้วผมบอกเลยว่ามีกลิ่นอายของความเป็นญี่ปุ่นอยู่นะ
ใช่แล้วค่ะ Space ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราต้องการแต่งแบบ modern ค่ะ
ต้องการความ modern เข้ามา
อืม โคเดิร์นค่ะ
ก็ตอบโจทย์อยู่เหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ
แต่ก็ความรู้สึกผมคือเนี่ยที่ญี่ปุ่นเขาจะมีแบบพื้นที่ space ที่แบบ
ใช่ค่ะเหมือนชื่อบ้านเลยค่ะ
กำลัง cozy cozy
Space
น่าถูกต้อง โอเคนะครับเข้ามาแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้น
โอเคค่ะ
open area
Open Area เลยค่ะ
ถือว่า open plan เลยนะฮะ
ใช่ก็คือนั่งเล่นแล้วก็แบบว่าสามารถแบบนั่งกินข้าวไปด้วยได้เลย
คือทำกิจกรรมร่วมกันได้เลยตลอดเวลา
ได้เลยค่ะก็คือทางบ้านก็คือสามารถ Happy Family เลยค่ะ
<laughs> ถูกต้องเลยนะฮะ ก็เป็นโซฟาที่ลอยตัวนะครับ
ค่ะ
วางไปเลยยาวขนาดนี้ ถัดมาตรงนี้ก็เป็นที่ทานข้าว
ใช่ค่ะเป็นบริเวณทานข้าวค่ะ
ใช่ไหม นะฮะและสังเกตอีกอย่างไหมคะ
ค่ะ
ด้วยความที่หน้ากว้างมากๆ ใส่ทีวีใหญ่เข้าไปเลย
ใส่ได้สบายเลยค่ะ
60 นิ้วสบายๆดีเลยนะครับ
ก็คือกว้างมากๆเลยค่ะ
ก็ยังมีพื้นที่ที่สามารถเดินได้อย่างสะดวกสบายด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะบ้านกว้างมากๆเลยค่ะ
นะครับ นี่โอ้โหต่อนี่เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงครัวแล้วนะครับคุณผู้ชม
ครัวฝรั่งค่ะถ้าอยากได้ครัวไทยก็สามารถทำด้านนอกได้นะคะเพราะเรามีพื้นที่เหลือๆถึง2เมตรเลยค่ะ
โอ้ยดีจังเลยเขาเรียกว่ามีคำตอบให้กับเราในการที่แบบจะแต่งบ้านยังไงก็ได้
ค่ะอันนี้เราออกแบบมาให้ค่ะ
ถูกไหมครับ ดีมากเลยมีซิงค์อยู่ข้างในนะล้างจานตรงนี้ได้เลยตรงนี้ก็จะทำเป็นแบบว่า
ทำได้เลยค่ะ ผัดสปาเกตตี้อะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ
ต้มมาม่าทำสปาเกตตี้อะไรเงี้ย คือเอาจริงนะผมเป็นคนที่ชอบแบบทำกับข้าวในบ้านนะ
สักหลังไหมคะ
เดี๋ยวก่อนสิแม่คุณพี่นี่ก็ <laughs> นะคืออยากจะบอกว่ามีกลิ่นอาหารแบบ
<laughs>
soft ๆแบบ
อ่าใช่
เบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยอยู่ในบ้านเนี่ย
อ่าหอมหอมค่ะ
มันอุ่นใจอะมัน cozy อะนะครับก็อย่างที่บอกไปครับคุณผู้ชมครับว่าถ้าจะเป็นแบบครัวหนักก็ด้านนอกได้เลย
ใช่ ค่ะ ด้านนอกทำได้ค่ะ
อ่ะโอเคนี่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ space แต่งให้ดูนะคุณผู้ชมครับให้ดูว่าเนี่ยนี่คุณสามารถใส่ตัว cabinet ตัวลิ้นชักอะไรต่างๆเนี่ยได้ใหญ่ขนาดนี้
ได้เลยค่ะ
บวกกับ
ตู้เย็นก็สามารถใส่ได้ใหญ่ขนาดนี้เลย
ตู้เย็น ก็ไม่รู้สึกอึดอัดอะไรเลย
ไม่รู้สึกอึดอัดค่ะ
นะครับก็ทุกอย่างอย่างที่น้องเขาบอกไปนะครับว่าเป๊ะเป๊ะเป๊ะต่อกันได้หมดเลย
Open Area ค่ะ
โอเคมีไฮไลท์อีกไหมครับ
มีห้องอเนกประสงค์ค่ะ
เชิญเลยครับ
เชิญค่ะ เชิญค่ะ
โอ้โหเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะอันนี้เป็นสไตล์ คุณแป้งเลยนี่
<laughs> อันนี้เป็นน้องแมวค่ะ
นอ
ก็คือเรามีคอนโดแมวด้วยนะคะสำหรับทำงานไปด้วยนะคะก็สามารถแบบเล่นกับน้องแมวได้ด้วยค่ะ
นะอย่างที่บอกไปครับพวกเราเนี่ยก็เป็นทาสแมวกันอยู่แล้วทาสน้องแมวน้องหมา
ทาสแมวทาสหมาต้องถูกใจสิ่งนี้ค่ะ
ถูกต้องเลยทีเดียวนะครับ
หรือว่าถ้าเกิดว่ามีผู้สูงวัยนะคะก็สามารถเปลี่ยนห้องนี้นะคะเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงวัยได้เลยค่ะ
ครับ อ่ะนี่ก็หมายความว่าจะเป็นห้องนอนที่4ก็ได้
ใช่ค่ะ
หรือจะเป็นห้องนอนหรือห้องอเนกประสงค์ก็ได้
ใช่ค่ะ
นะครับผม
ก็คือเรียกได้ว่าเป็นความสุขทุกช่วงวัยเลยค่ะ
เยี่ยมยอดเลยทีเดียวและที่สำคัญคือห้องน้ำอยู่แค่นี้เอง
ใช่ค่ะอยู่ติดห้องนี้เลยค่ะ
ตอบโจทย์จริงนะคุณผู้ชมครับ
ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ
อ่ะนั้นไปดูกันครับ
เชิญค่ะ
นี่ดูสิไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วเนาะ
ถึงแล้วค่ะก้าวดูเองค่ะ
ดูสิอันนี้คือให้แบบนี้หมดเลย
ให้เลยค่ะ
เยี่ยมเลยนะฮะ โอเคไป
ค่ะ นี่ค่ะห้องพี่แอนดี้เลยค่ะ
ฮะ
อ๋อไม่ใช่พูดเล่นนี่ห้องเก็บของค่ะ
นอนได้นะ
ใหญ่มากๆเลยค่ะ
<laughs> โอ้โห
ลองเข้าไปดูค่ะ
เดี๋ยวก่อน โอ้โห แล้วมีหักศอกด้วยนะ
<laughs> เคยชนแล้ว
โอ้โห
ระวังหัวนะคะ
อุ้ย คุณผู้ชม คือห้องเนี่ยเป็นห้องใต้บันได
เออ
แต่เป็นตัวยู
เก็บของได้เยอะ
เก็บของได้มาฮือมาเลยคุณผู้ชมครับเยอะ
ใหญ่มากๆสุดยอดค่ะเชิญค่ะ
โอ้โหสุดยอดโอเคผ่านไป ขึ้นชั้น2กันดีกว่านะครับ
เชิญค่ะ ถึงแล้วนะคะ
เอาละเริ่มเปลี่ยนบรรยากาศแล้วนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นโซนส่วนตัวนะคะ ข้างล่างก็อาจจะมีการรับรองแขกบ้างก็เลยเป็นพื้นแกรนิโต้ค่ะ ส่วนบันไดนี่ก็จะเป็นบันไดคอนกรีตเสริมเหล็กนะคะ
ครับผม
ส่วนข้างบนเนี่ยจะเป็นพื้น SPC ค่ะ
นี่ดูสิละเมียดละไมกับทุกจุดจริงๆเลย
เพราะเราใส่ใจคุณทุกตารางเมตรค่ะ ที่ The Deco บางนาค่ะ
ดี ผมเชื่อมั่นมากๆเลยทีเดียวนะครับก็โอเคนะขึ้นมาข้างบนด้านนี้แล้ว
ข้างบนชั้นสองนะคะจะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำค่ะ
โอเคนั่นหมายความว่าใน master ก็จะเป็นห้องน้ำในตัว
ห้องน้ำในตัวค่ะ
งั้นเราไปดู master ก่อนไหม
เชิญเลยค่ะอยู่ตรงนี้ใกล้มากๆเลยค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้เลยครับ หน้าบ้านเลย
ใช่ค่ะ
เชิญเลยครับ โอ้โหคุณแป้ง ว้าวอบอุ่นจัง
ใช่ไหมคะ เป็นห้องนอนที่แบบว่าวางเตียง king size นะคะ ได้6ฟุตเลยทีเดียวค่ะ
และไม่รู้สึกอึดอัดเลย
ไม่รู้สึกอึดอัดเลยค่ะ มีหน้าต่างแบบว่าบานใหญ่ด้วยนะคะ
ตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นการบิวน่ารักมากเลยดูสิแล้ว ความสูงเป็นไง
ความสูง 2.8 เมตรค่ะ
อ๋อก็จะสูงกว่านิดนึงข้างล่าง
นิดนึงข้างล่างคือ 2.7 เมตรค่ะ
อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยห้องนี้ก็จะเป็นห้องเปล่าๆเลยถูกไหมคะ
ใช่ เป็นห้องนอนกว้างพิเศษค่ะ สามารถทำ walk in ส่วนตัวได้นะคะ
ซึ่งอยู่ตรงนี้
ลองไปดูค่ะ
ไปดูครับโอ้โหนี่ก็ได้เป็นอีกหนึ่งห้องไปเลยนะแต่เป็นห้องอยู่ในบริเวณของ
ใช่ค่ะ
Master Bedroom
ใช่ค่ะ เป็นสามารถทำ walk in closet ขนาดใหญ่ได้เลยนะคะสำหรับสาย fashionista เนี่ยต้องถูกใจสิ่งนี้
โอ้แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งนี่คือวิธีการในการเขาเรียกว่า save พื้นที่
ใช่ค่ะ
2 in 1 ไปเลยก็คือเป็นทั้ง partition ด้วย
ใช
แล้วก็ทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งไปในตัวมีเก๊กให้ด้วยเด้อดูสิ
่ ใช่ค่ะ
ทำแบบนี้ก็ดีเนาะ นะครับแล้วก็มีกระจกตรงนี้ใส่มูลี่เข้าไปนะครับ
ค่ะ อืมสบายเลย
ซีและชอบพื้นนะ
พื้นนะคะเป็นพื้น SPC ค่ะ
สีผมชอบมากคือมันทำให้ดูอุ่นน่ะในภาพแบบนะ
ใช่ค่ะเหมือนแบบวูดวูดนิดนึงนะคะ
เนี่ยผมว่านะถ้าเป็นเบสแบบโครงเฉยๆของตัวบ้านนะข้างในเนี่ยผมว่าล้อกันไป
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้เดี๋ยวสีโทน cozy ก็จะออกมาเอง
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมอ่ะห้องน้ำก็มีตรงนี้
ห้องน้ำในตัวค่ะ
อ๋อโอ้โหตัด ก็เป็นแบบแนว earth tone เบาๆเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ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 ดีดีดี
ห้องน้ำนะคะก็จะแบ่งโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกชัดเจนค่ะ
ครับผมนะฮะ
แล้วก็กระจกนะคะก็คือให้ด้วยก็คือใหญ่แบบนี้เลย
โอเค นะฮะแล้วก็มีฝักบัวอะไรทุกอย่างครบพร้อมหมด
ใช่ค่ะ
มีบานหน้าต่างนะฮะในการระบาย
มีค่ะก็คือแบบไม่อึดอัดค่ะ
อากาศสบายๆดีครับอันนี้ก็คือจะได้แบบนี้เลย
ได้แบบนี้เรายกเว้นที่เป็นที่กั้นที่อาบน้ำนะคะ
อ๋อตรงนี้ใช่ไหมครับ
ยกเว้นที่กั้นที่อาบน้ำจะเป็นโปรโมชั่นค่ะ ต้องมาชมโครงการนะคะ แล้วก็มาสอบถามที่โครงการ The Deco บางนาค่ะ
เนี่ย สุดยอดจริงๆเลยนะฮะโอเค
ค่ะ
อันนี้ก็คือทั้งหมดของโซนของ Master
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นๆดีกว่าเหลืออีก2ห้องเนาะ
ใช่ค่ะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยครับ โอ้โหห้องนี้ไม่ต้องบอกห้องลูกชายใช่ไหมคะ
ห้องลูกสาวสิคะ
<laughs> โทษทีโอ้โหหวานแหววมาก
น่ารักมุ้งมิ้งสุดๆเลยค่ะ
ดีอะน่ารักมาก
ลูกสาวต้องถูกใจสิ่งนี้ค่ะ
ชอบชอบ
สามารถออกแบบแบบประมาณนี้ได้เลยค่ะ
ก็เป็นห้องนอนที่2ที่ค่อนข้างที่จะครบ
กว้างนิดนึงด้วยนะคะ
ใช่ถูกต้องดูสิ
ก็คือสามารถวางตู้เสื้อผ้าได้
โอ้ย
สบายๆเลยเพราะว่าลูกสาวจะอาจจะต้องมีเสื้อผ้าเยอะนิดนึงค่ะ
ใหญ่มาก เข้าใจได้แล้วก็แบบพวกอ c เซสซอรี่อะไรต่างๆก็
ใช่ค่ะ วางได้เลย
มาครบ
สามารถวางกระจกแบบนี้ได้เลยนะคะแบบกระจกใหญ่ๆแบบนี้ได้เลย
ก็จะทำให้ห้องเนี่ยดูกว้างขึ้น
จะดูกว้างขึ้นไปอีกค่ะ
โอเคอันนี้คือห้องนอนที่2
ค่ะ ค่ะ
ไปดู3กัน
ไปดูค่ะ
เชิญครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องนอน3กันนะคะเอ๊ะ
ครับ
อยากจะให้ดูตรงนี้ค่ะ
ยังไงเอ่ยนี่ห้องน้ำ
เป็นห้องน้ำค่ะ รู้สึกไหมคะว่ามันใกล้มากๆเลย
เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้ว
ก็ คือเดินไม่ถึงกี่ก้าวก็ถึงแล้ว เหมือนมีห้องน้ำเป็นส่วนตัวในห้องนอนเลยค่ะ
ก็คือเป็นห้องน้ำสำหรับห้องนอนที่2และ3 นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
โอ้ดีเลยแล้วห้องน้ำ
ใกล้มากๆเลยค่ะ
ครบหมดทุกอย่างเลยเนาะ
ครบหมดเลยค่ะ
นะก็ได้แบบที่เห็นไปนะครับคุณผู้ชมครับโอเค
ได้แบบนี้เลย เดี๋ยวเชิญห้องนอน3ค่ะ
ได้เลยครับ โอ้โหห้องนอนนี้ก็ไม่ได้แพ้กันเลยนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือของ
ผู้ชายค่ะ เป็นห้องลูกชายค่ะ
ตายแล้วผมมาเดี๋ยวนี้นี่จะบอกมองแยกไม่ค่อยออกชมพูกับน้ำเงินเนี่ย
โอ้โหอันนี้ก็ชมพูเป็นผู้หญิงก็ฟ้าเป็นผู้ชายค่ะ
<laughs> ถูกต้องเลยห้องนี้ยังไงครับ
ห้องนี้นะคะก็จริงสามารถเป็นห้องนอนหรือว่าเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ อาจจะปรับเป็นห้องทำงานห้องไลฟ์สดสามารถได้ทุกอาชีพเลยค่ะ
ได้หมดเลย
ได้เลยค่ะ
นั่นหมายความว่าคุณก็ห้องข้างล่างด้วย
ค่ะ
โอ้นี่หมายว่าที่นี่ก็มีห้องเยอะ
ห้องเยอะมากๆเลยค่ะ
พอที่ จะเนรมิตทำอะไรก็ได้เนาะ
ทำอะไรก็ได้เลยค่ะ4ห้องนอน3ห้องน้ำ2ที่จอดรถค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยทีเดียวคุณคิดว่าเท่าไหร่ครับผมยังคิดไม่ออกเหมือนกัน
ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเท่าไหร่
ไปเดี๋ยวไปคุยกัน ไงล่ะครับคุณผู้ชมครับเป็นไง Space ของเรา
ค่ะ
นี่ยังไม่เห็นว่ายังไม่ใหญ่สุดใช่ไหม
ยังไม่ใหญ่สุดค่ะ แปลงนี้นะคะคือบ้านแฝด Space นะคะ ที่มีเนื้อที่ 37.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 155 ตารางเมตร 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถใช่ไหมคะ
อืม
ต่อไปนะคะเป็นบ้านแฝด Y ค่ะ
อืม
บ้านแฝด Y มีเนื้อที่ 37.5 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 161 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 4 ที่จอดรถนะคะ เป็นบ้านแฝดหลังใหญ่หน้ากว้างพิเศษถึง 14.3 เมตรเลยค่ะ แล้วก็ลึก 10 เมตรเลยนะคะ จอดรถได้มากถึง 4 คันแบบสบายๆเลยค่ะ ห้องนอนใหญ่จุใจเลยนะคะ ห้องนอนชั้น 2 นะคะ จะเป็นห้องน้ำในตัวทุกห้องเลยค่ะ
เลิศมากอะยังไม่หมดแหมจำได้เลยเพราะเรามีบ้านแฝด
ยังไม่หมดค่ะ ค่ะ
นะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็ทาวน์โฮมด้วย
ใช่ ใช่แล้วค่ะพี่แอนดี้ทาวน์โฮมของเรานะคะ ชื่อว่าทาวน์โฮมคอนเน็กค่ะ 4 นอน 2 น้ำ 2 ที่จอดรถค่ะ ที่จอดรถนะคะ หน้ากว้างนะคะถึง 5.7 เมตร ลึก 6 เมตรเลยค่ะ จอดรถ 2 คันได้สบายๆเลยนะคะ
ว้าว
ที่สำคัญนะคะ Master Bedroom นะคะ เป็นห้องนอนที่กว้างพิเศษ เพดานนะคะสูงถึง3เมตร10เลยค่ะ
ซื้อเลยดีกว่าไหมคุณผู้ชมครับโอ้โห
ต้องซื้อแล้วค่ะ
มีให้เลือกหลากหลายมากๆ
ใช่ค่ะ
ก็ยังไงเนี่ยดูคลิปนี้จบแล้วเนี่ยรีบมาดูเลย มาดูที่ไหน
ที่ The Deco บางนาค่ะ
อยู่ตรงไหนของบางนาจ๊ะ
The Deco บางนานะคะที่อยู่ใกล้ห้างชั้นนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเมกาบางนา อีเกีย บางนา แล้วก็เซ็นทรัลบางนาค่ะ ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิด้วยค่ะ
ครับ
นอกจากนั้นนะคะ ยังใกล้ทางด่วนบูรพาวิถีเพียงแค่ 5 นาทีเหมือนอยู่หน้าปากซอยเลยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็ยังใกล้สถานศึกษาชั้นนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติอีกด้วยค่ะ
และตอนนี้อ่ะแน่ๆมาขยิบตาใส่ผมใหญ่ว่าเอาราคาได้ยังนะ
อ่ะได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ถ้าอยากได้ราคาก็ต้องจัดให้กับโครงการของเราครับ
จัดให้ Home Buyer แน่นอนค่ะ
จัดมาเลย
ทาวน์โฮมนะคะ เริ่มต้นที่ 2.49 ล้านบาท บ้านแฝดเริ่มต้นที่ 3.99 ล้านบาทค่ะ พิเศษสุดๆเลยนะคะถ้าบอกว่ามาจาก
ฮะ
Home Buyer นะคะ ลดไปอีก 100,000 บาททันทีเลยค่ะ
แทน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 โอเคนะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่ก็
ยังไม่หมดนะคะ
เอายังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมดค่ะถ้าเกิดมาที่โครงการเรานะคะ
ครับ
เซลล์เราเตรียมส่วนลดแบบจุกๆไว้ให้เลยค่ะ
ก็ต้องมาไง
ต้องมาแล้วค่ะ อย่าลืมแวะมากันที่โครงการ The Deco บางนานะคะ
นะครับผมโอ้โหนี่ก็สุดยอดเลยนะต้องขอบคุณนะคุณแป้งนะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นตั้งแต่4 ปีแล้วจนตอนนี้เนี่ย
<laughs>
หนึ่งคือหนึ่งหน้าไม่เปลี่ยนเลยยังเด็กอยู่เลย
เดี๋ยวในอนาคตจะมีอีกหนึ่งโครงการนะคะ
มาเองอีก
เร็วๆนี้จะมีอีกค่ะ
เหนื่อยไหมเนี่ย
ไม่เหนื่อยค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วละกันนะครับยังไงให้คุณแป้งเนี่ยฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันครับ
ได้ค่ะ โครงการ The Deco บางนานะคะ พัฒนาโครงการโดยบริษัทอรดาจำกัดในเครือบริษัทดีคอนโปรดักต์จำกัดมหาชนนะคะ โดยบ้านของเรานะคะ ใช้วัสดุจากบริษัทแม่ ซึ่งเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มั่นใจได้ในเรื่องคุณภาพและราคาแน่นอนค่ะ ที่พิเศษสุดๆเลยนะคะ ตัวบ้านลงเสาเข็มถึง 30 เมตร ที่ผลิตตามมาตรฐานสากล ISO 9001 เวอร์ชัน2015 เพราะฉะนั้นเนี่ยมั่นใจได้เลยนะคะว่าแข็งแรงมั่นคงไม่ทรุดแน่นอนค่ะ
Yes โอ้โห ชอบมากแบบนี้นะฮะ สร้างความมั่นใจให้คุณผู้ชม แล้วก็อย่าลืมดูคลิปนี้จบปุ๊บ รีบมาเลยแล้วบอกว่ามาจากคุณแอนดี้หรือว่า Home Buyers Guide นะครับวันนี้ขอบคุณมาก
ค่ะ
ๆ เลยครับคุณแป้ง
ขอบคุณนะคะ
ยินดีที่เจออีกนะครับ
ค่ะยินดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บา
บ๊ายบายค่ะ
ย